เคยเห็นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวสาย F กับสายโกงเรียกแบบนี้ละกันมาเจอกันเดี๋ยวรายละเอียดติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะแต่เมื่อวานนี้ที่เขื่อนลำตะคองโคราชคุณผู้ชมอุ้ยตามหากันวุ่นเลยค่ะเขามีกลุ่มผู้ชายที่เป็นแก๊งเพื่อนกันเล่นเจ็ตสกีแต่ปรากฏว่ามีคนหนึ่งแตกกลุ่มแล้วหายสาบสูญไปเลยหลายชั่วโมงกว่าจะตามหาจนเจอจนสุดท้ายอ้าวอยู่อีกฟากหนึ่งไกลจากจุดที่ลงเรือสี่กิโลค่ะ
เออเจอกัน อืม
นี่นะคะคุณผู้ชมต้องให้ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างวิชาปากช่องเขาต้องมาช่วยกันค้นหาค่ะเพราะตอนแรกได้รับแจ้งจากกลุ่มเพื่อนเจตสกีที่บริเวณเขื่อนลำตะคองในพื้นที่ตำบลจันทึกที่โคราชนะคะต้องนำชุดประดาน้ำมาเลยแล้วก็เรือยนต์มาตรวจสอบค้นหาผู้ที่สูญหายไปจากแก๊งเจตสกีในจังหวัดเดียวกันพบว่าผู้สูญหายจู่ๆโทรศัพท์กลิ้งมาหาเพื่อนบอกว่าเอ้ยยังมีชีวิตอยู่อยู่ริมฝั่งบ้านคนห่างจากจุดลงเรือสี่กิโลทางกู้ภัยก็ทำการช่วยเหลือมาได้สำเร็จนะคะเราจะทราบว่าเจ็ตสกีแล้วไม่เหมือนรถเนาะรถเขาจะมีไฟแต่เจ็ตสกีถ้าเล่นยันมืดไม่มีไฟค่ะคุณผู้ชมสอบถามคุณเอก็แล้วกันคนที่พลัดหลงไปจากเพื่อนเล่าให้ฟังว่าปกติตัวเองจะขับเจ็ตสกีกับเพื่อนๆทุกวันอาทิตย์แต่ว่าอาทิตย์นี้ขับออกไปไกลกว่าเดิมจนตอนนั้นเริ่มมืดแล้วและเจ็ตสกีมันไม่มีไฟค่ะก็เลยชวนเพื่อนกลับแต่ระหว่างทางที่กลับเจ็ตสกีเกิดพลิกคว่ำเลยทำให้แว่นสายตาที่ตัวเองใส่อยู่เนี่ยหล่นหายมองทางไม่เห็นค่ะแล้วก็แน่นอนเลยตัดสินใจขับไปริมฝั่งที่มีแสงสว่างจนไปเจอบ้านคนแล้วก็ยืมโทรศัพท์ของชาวบ้านโทรให้เพื่อนมาช่วยค่ะ
แล้วตอนกลับมันเป็นไง หาทางกลับไม่เจอมันมืดหรือว่าไงครับ
แว่นหลุดแว่นหลุดมองเพื่อนไม่เห็น
แว่น อ๋อ
มี
แล้วมันเกิดอุบัติเหตุไหมพี่
ลุงจำทางได้เอาไปเทียบอะ
ไม่ใช่อุบัติเหตุหรอก
แค่
หลงหลง
หลงทางแว่นหายเฉย
หลง หลงทางแว่นหายแล้วก็
ตอนเนี้ยไปทำให้ ทำให้คนหาปลาไปอ่ะ
ผมจะเลี้ยวไปช่วยแล้วพอดีเรือผมก็พลิกคว่ำพอดี
อ๋อ ก็เลยหาไม่เจอ
ก็เลย พอผมขึ้นมาได้กู้เรือได้ ไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนแล้ว
เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้บรรดาเพื่อนๆนะคะโล่งอกโล่งใจไปตามๆกันค่ะ
อืมอ่ะช่วงวันหยุดยาวแบบนี้บางท่านเนี่ยอาจจะมีการสังสรรค์